วันนี้พามาชมรถซีดานขนาดใหญ่นะครับสุดหรูยอดนิยมนะฮะก็ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับด้วยเทคโนโลยีด้วยความสวยงามนะครับที่ยังสวยงามอยู่และก็น่าใช้ขนาดไหนนะครับบอกเลยคันนี้ไม่เคยติดแก๊สและสวยมากแค่ไหนเดี๋ยวพาไปชมครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับพบกับผมเนี่ยเป็นต่อมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับกับอีกหนึ่งคลิปนะครับวันนี้พามาชมรถซีดานขนาดใหญ่อีกคันหนึ่งนะครับที่หลายๆคนสอบถามกันเข้ามาว่ามี TOYOTA Camry ไหมนะครับที่เป็นตัวท็อปนะฮะแล้วส่วนใหญ่ถามผมคำถามแรกเลยนะครับติดแก๊สไหมนะครับผมพาไปดูคันนี้นะครับสำหรับ TOYOTA Camry นะครับ 2.4V ตัวนี้ไม่ติดแก๊สแน่นอนแล้วนะฮะแล้วนะครับต้องบอกว่าด้วยคันนี้นะต้องบอกก่อน 2.4V ปี 2006 นะฮะปี 49 เมื่อปี 49 ต้องบอกงี้ว่าสีขาวมุกหายากมากนะครับเนื่องจากสมัยนั้นยังไม่เป็นที่นิยมเท่าไหร่นะครับแต่พอเวลาผ่านไปนะครับเริ่มจากปี 49 50 51 52 จริงๆที่ฮิตที่สุดนะถ้าผมจำไม่ผิดช่วงนั้นจะเป็นปีประมาณ 2010 หรือปี 53 รถสีขาวได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะสีขาวมุกนะครับโดยเฉพาะสีขาวมุกและใครที่ซื้อตอนนั้นนะฮะต้องบอกว่า ราคาดีมากนะครับราคายังอยู่ยังดีอยู่เอาง่ายนะครับเพิ่มคือเอาง่ายว่ารถใหม่เพิ่มประมาณ 15,000 นะครับจากราคาปกติเพิ่มอีก 15,000 ถ้าคุณจะเอาสีขาวมุกดังนั้นนะครับนานๆมาทีสำหรับรถเก๋งซีดานขนาดใหญ่อย่าง Camry ที่มีสีขาวมุกเมื่อปี 2006 นะครับต้องบอกงี้นะครับ มาดูเรื่องรถกันดีกว่าว่าคันนี้มีความพิเศษอะไรบ้างนะฮะเริ่มจากสีก็ได้เกริ่นไปแล้วได้บอกไปแล้วนะครับผมแต่อยากให้ดูนะฮะว่าคันนี้นะครับผมเป็นซีดานขนาดใหญ่ถ้าจะพูดถึงประวัติของ Camry เนี่ยพูดไม่หมดครับเพราะว่า Camry เขาพัฒนามาเรื่อยๆนะครับได้รับความนิยมมาตั้งแต่ตูดเป็ดตั้งแต่รุ่นแรกๆนะครับรุ่นแรกๆที่เข้ามาเป็น Toyota Crown สมัยก่อนก็ปรับเปลี่ยนก็มาเป็น Harrier เป็นตัว ไม่ใช่ Harrier เป็น Exia สมัยนั้นนะครับผมที่เป็น Toyota ขนาดใหญ่แล้วก็มา Camry นะครับแล้วก็มาเป็นไม้บรรทัดเป็นหลายๆรุ่นปรับเปลี่ยนเข้ามาจนถึงโฉมนี้นะครับเมื่อปี 2006 2007 ประมาณนี้รุ่นนี้นะครับผมได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าด้วยรูปลักษณ์หน้าตาท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่ายังสวยอยู่ผมบอกเลยว่ารถเก๋งสมัยใหม่ๆนะทุกวันนี้ ก็ยังผมมองว่าคันพวกนี้ แข่งได้สบายเอางี้ดีกว่านะครับสู้ได้สบายในเรื่องของโมเดลและการออกแบบและอีกที่สำคัญก็คือเรื่องของเทคโนโลยีนะเดี๋ยวผมพาไปดูว่ามีอะไรที่พิเศษกันบ้างเนาะคันเริ่มต้นนะฮะเริ่มต้นจากไฟหน้าเห็นไหมครับไฟหน้าตัวนี้ก็จะเป็นโคมโปรเจคเตอร์แล้วบอกก่อนนะว่าเมื่อ รถปี 2006 เนี่ยมีโคมโปรเจคเตอร์ แบบนี้มาให้เนี่ยเรียกได้ว่า น้อยค่ายนะถึงจะเป็นรถหลักล้านบางค่ายก็ยังไม่ได้โคมโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับผมสวยเลยทีเดียวนะฮะเห็นไหมครับกระจังหน้าโอ้คันนี้ความเดิมความสวยยังสุดยอดมากนะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์รอบคันให้ด้วยนะครับมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้ด้วย สวยครับสวยสวยนะครับโอเคมาดูด้านข้างกันหน่อยล้ออัลลอยขอบ17นี่นะฮะเป็นเอกลักษณ์ของทาง Toyota Camry มากๆเนื่องจากสมัยก่อนก็เขาเรียกว่าเป็นลายจะเป็นห่างๆหน่อยนะครับจะไม่ทำถี่ๆแบบนี้นะครับแต่ Toyota กล้าแหวกแนวมากสมัยนั้นทำเป็น รถล้อประมาณเป็นซี่8ก้านอย่างนี้นะครับเป็นแม็ก8ก้านขอบ17นิ้วสวยเต็มซุ้มดีมากนะครับผมเนี่ยเห็นไหมครับสวยงามเลยนะครับยังสวยอยู่ แล้วก็นะครับในเรื่องของเทคโนโลยีนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกุญแจ smart keyless เห็นไหมครับก็จะมีปุ่ม กดล็อกปลดล็อกจากด้านนอกได้เหมือนกับรถใหม่ๆปัจจุบันนี้เลยนะครับนั่นหมายถึงว่าเป็นเทคโนโลยีต้นแบบแล้วกันนะครับเป็นต้นแบบที่ รถยนต์ใหม่ๆรถเล็กรถอะไรก็แล้วแต่ที่พัฒนา ตามเขาแล้วกันเนาะนะครับในเรื่องของท้ายนะในเรื่องของบั้นท้ายมาดูส่วนท้ายกันดีกว่าว่านะครับมีความสวยงามยังไงบ้างเห็นไหมครับมีความโค้งมนและก็ยังทำเขาเรียกว่าออกแบบนะครับจัดวางในเรื่องของไฟท้ายกับ ฝากระโปรงท้ายนะครับเชื่อมกันมาแบบนี้ดูสวยแล้วก็ดูมีเสน่ห์มากๆนะครับเวลาดูท้ายรถจะดูยังดูสวยงามอยู่นะครับและมีตูดเป็ดนิดนึงนะสปอยเลอร์หลังให้นะครับตัวนี้ก็สวยงามสีขาวมุกเดียวกันกับตัวรถเลยนะครับนะโอเคมีสัญลักษณ์ Camry แล้วก็ 2.4V เป็นเกรดรถว่าตัวนี้คือตัวท็อปนะฮะโอเคมีเซ็นเซอร์รอบคันให้นะครับ ตัวนี้สวยนะ ใช้ได้ใช้ได้นะครับแล้วก็ในเรื่องของ ท้ายรถเดี๋ยวพอมาถึงท้ายแล้วก็ผมขออนุญาตเปิดท้ายเลยดีกว่าเอ๊ะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเปิดตรงนี้ก่อน รถ ไม่ได้ล็อกเอ้ยรถล็อก <laughs> นะครับโอเคเปิดฝาท้ายนิดนึงนะครับไปดูในเรื่องที่ผมบอกว่า ไม่ได้ติดแก๊สนะครับเพราะว่าหลายคนนะฮะถามว่าเอ๊ะทำไม คือรถหลักล้านทำไมไม่ติดแก๊สอะไรเงี้ยนะครับต้องบอกว่าต้องท้าความไปว่าประมาณปี2000 2006 2007 ปี 2010ก็แล้วแต่นะสมัยนั้นน้ำมันแพงมากต้องบอกอย่างนี้น้ำมันแพงมาก เบนซินเนี่ยนะครับลิตรละ40กว่าบาทดีเซลก็เกือบ40สมัยนั้นนะครับดังนั้นพลังงานทดแทนอย่างอื่นอย่างแก๊สเนี่ยนะครับก็บูมมากสมัยนั้นเอามาทดแทนมีการติดแบบหัวฉีดแบบดูดนะครับแบบถังโดนัทแบบถังแคปซูลก็แล้วแต่นะครับตัวนี้นะครับผมคนเอาไปติดเยอะมากเพราะด้วยความที่สมัยนั้นราคาน้ำมันมันสูงนะครับพอตอนนี้มันก็เรียกว่าเขาก็กินน้ำมันระดับหนึ่งเพราะว่าตัวเขาใหญ่เครื่องยนต์ 2004 นะครับก็ถือว่ากินน้ำมันประมาณหนึ่งในสมัยนั้นก็น้ำมันมันแพงด้วยมันก็เลยต้องทดแทนด้วยแก๊สนะครับพอมาถึงตอนนี้นะครับต้องบอกว่าเจ้าของเดิมเขาไม่ติดแก๊สนั่นหมายถึงว่าเขาก็มีตังค์จ่ายแหละนะครับผมเขาก็มีตังค์ในเรื่องของการดูแลแล้วก็ เติมน้ำมันนะครับดังนั้นไม่ซีเรียสเรื่องนี้เขาไม่ได้ติดแก๊สเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูด้านหลังด้านในด้วยนะฮะว่าคันนี้ไม่ได้ติดจริงๆนะครับโอเคนะครับนี่เห็นไหมครับยางอะไหล่เห็นไหม ยางอะไหล่ยังไม่เคยลงพื้นเลยมีเส้นขอบแดงๆอยู่เลยเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะยางอะไหล่ใหม่มากนะครับผม เส้น จุดเขาเรียกว่าจุดเชื่อมอะไรต่างๆ ยังอยู่ ปกติหมดเลยเนี่ยกล่องใส่เครื่องมือต่างๆนะครับ อยู่ฝั่งนี้ก็ยังมีอยู่นะครับเห็นไหมครับเห็นไหมบล็อกแผ่นล้อแม่แรงนะครับ แล้วก็เหล็กลากจูงครบเลยนะครับเรียกได้ว่าสมบูรณ์นะฮะตัวนี้ว่าเพิ่มเติมใส่ไม้อัดใหม่นิดนึงก็ไม่น่ามีปัญหานะครับ แต่ก็ถือว่าสมบูรณ์พอสมควรสำหรับรถปี 2006 นะผมเห็นหลายคันนะไม่สมบูรณ์ขนาดนี้นะครับ ผมแผ่น ฝากระโปรงด้านหลังนะครับ หลายหลายรุ่นถ้าเป็นรถเล็กจะไม่มีนะ แต่ตัวถ้าเป็นรถหลักล้านหรือว่าเป็นรถขนาดใหญ่จะมีตัวนี้มาให้นะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะ โอเคนะครับผมก็ถือว่าคันนี้ไม่ได้ติดแก๊สดังนั้น จึงมั่นใจและก็สบายใจได้ ด้วยราคาปัจจุบันน้ำมันก็ไม่ได้แพงนะครับ มีพลังงานทดแทนอย่างอื่นเพิ่มเติมเข้ามา ก็เลือกใช้กันไปนะครับ โอเค มาดูในเรื่องของภายในนี่ภายใน ผมว่านะด้วยความที่ Camry นะครับก็ต้องบอกแล้วว่ารถใหม่1.2 ล้านกว่าๆนะสมัยนั้นนะครับ1.2 ล้านไม่ธรรมดานะครับ ถ้าเมื่อรถปี 2006 ออปชันที่ให้มาไม่น้อยหน้าไปกว่ารถยุโรปบางค่ายเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเบาะไฟฟ้าเบาะปรับไฟฟ้าที่เป็นนะฮะมีตัวด้านหลังด้วยนะ มีตัวนวดด้านหลังด้วยนะครับ แล้วก็ปรับไฟฟ้าเป็นแท่งอย่างเงี้ยนะครับผมสูงต่ำ8ทิศทางนะครับเอนพับได้หมด แล้วก็ความพิเศษของ Camry นะครับหรือว่าไม่ว่าจะเป็นรถซีดานแล้วกันนะครับ จะมีการปรับเบาะตรงนี้นะครับ ปรับเบาะ ฝั่งผู้โดยสารได้ด้วยนะครับ เนื่องจากเวลาที่ไม่ว่าจะเป็นลูกเราหลับนั่งหลับ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เราสามารถที่ปรับเอนให้เขา สะดวกได้ไม่ต้องเอื้อมมือไปฝั่งโน้นนะครับ ตัวนี้ผมว่าดีนะดีนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ เซตเบาะนะครับเซตเบาะจะมีให้ตรงนี้เหมือนกับรถค่ายยุโรปแล้วนะครับ ผมในโมเดลของตัว V นะครับตัว V 2.4 V นี้มีให้แล้วนะครับ ชั้นต่างๆนะครับ ปรับ กระจกออโต้อะไรก็แล้วแต่นะครับ park sensor มีให้หมดนะครับ cruise control แบบนี้นะครับ ผมพวงมาลัยสวยงามเลยนะครับ มีลายไม้ที่สมัยนั้นก็ต้องบอกว่า ถ้าขึ้นชื่อว่ารถหรูต้องมีลายไม้นะครับ ดังนั้นตัวนี้จึงมาให้นะครับ จะมาจากตรงนี้นะครับคอนโซลตรงนี้นะครับ มาถึงพวงมาลัยไปถึงคอนโซลกลางนะครับ ผมช่องเก็บของต่างๆ มีจอให้แล้วนะครับ มีจอให้แล้วนะฮะ นะครับ แถบทางนู้นก็มีให้เรียบร้อยนะครับ โอเค ผมมาดูเลขไมล์กันหน่อยนะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ เป็นกุญแจ smart keyless แล้ว ซึ่งเมื่อปี 2006 น้อยค่ายมากที่จะทำกุญแจ smart keyless ปุ่มกดนะครับ สตาร์ทเห็นไหมนะครับก็เรียกได้ว่า เขาเรียกว่าเทคโนโลยีครบหมดเลยนะครับ แล้วในราคาเดี๋ยวผมพูดราคาอีกทีนะฮะโอเค บีทมาดูหน่อยนะครับ ในเรื่องของเลขไมล์นะครับ เดี๋ยวถามคนนะคุณก็ถามว่าเอ๊ะเลขไมล์เท่าไหร่นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 274,450 กิโลเมตรนะครับ ผมบอกไปแล้วนะครับว่าเป็นรถเก๋งขนาดใหญ่ขับดีเดินทางไกลเหมาะนะครับ ดังนั้นนะเลขไมล์เหมาะสมกับตัวรถนะครับ ผมรถปี 2006 วิ่งอยู่ 207,000 ก็ถือว่าปกตินะครับ โอเค ตัวนี้ในเรื่องของ การปรับ พัดลมนะฮะพัดลมเบาะได้ด้วยนะฮะตัวนี้ปรับหมุนตรงนี้นะ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้ให้ ปิดให้ไม่ให้คนปรับนะครับ ตรงนี้ได้แล้วก็มีม่านหลังไฟฟ้านะครับ กดตรงนี้นะครับ ม่านหลังไฟฟ้าก็จะขึ้นมานะครับ ม่านหลังไฟฟ้าขึ้นมาแล้วนะครับ ม่านหลังไฟฟ้าขึ้นมาฟึบปิดไว้แล้วก็กดลงนะครับ เรียกได้ว่า สมบูรณ์เลยทีเดียวนะโอเค สวยงามไหมครับสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ปุ่มกดอ๋อตัวนี้ วางแก้วแก้วช่องแก้วใหญ่ดีนะสามารถใส่แก้วเยติได้เพราะว่าตัวนี้เขาสามารถที่จะปรับลงนี้ได้นะครับใส่ตัวนี้ได้เลยนะครับ ดังนั้นจึงเหมาะมากๆเลยนะครับ โอเคไปดูในเรื่องของ ห้องเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องก่อน นะครับไปดูในเรื่องของห้องเครื่องกันหน่อยว่าคันนี้นะครับมีความสวยความพิเศษขนาดนี้แล้วนะครับไม่เคยติดแก๊สแบบนี้แล้วนะครับ ก็ไปดูว่า จะเป็นยังไงบ้างนะครับนี่มีโช้คค้ำฝากระโปรงให้เรียบร้อยนะฮะเป็นเครื่อง VVTi 16 วาล์ว167 แรงม้าเครื่องยนต์ 2.4 2,400 ซีซีนะครับดังนั้นจึงต้องบอกว่า สวยงามทีเดียวนะครับอ๋อน็อตฝากระโปรงมีเก็บมาบ้างนะครับมีเก็บมาบ้างเพราะว่าเนื่องจากรถหลายปีแล้วก็จะมีการเคลมประกันแต่นะครับต้องบอกว่าฝากระโปรงก็ยังคงสวยงามอยู่ยังเดิมอยู่นะครับโอเคนะครับถือว่าใช้ได้นะครับ ใช้ได้โอเคคันหน้าเดิมนะโอเค โมมีแต่หอยโข่งให้ด้วย2อัน <laughs> นะครับแบตเตอรี่ลูกใหม่ให้แล้วเรียบร้อยนะครับโช้คค้ำฝากระโปรงโอเคเรียบร้อยเลยนะครับโอเคนะมาพูดถึงเรื่องราคากันดีกว่านะครับบอกไปแล้วนะครับผมรถใหม่ป้ายแดงอยู่ที่สมัยนั้นนะครับ 1,290,000 ใช่ไหมฮะประมาณสัก 1,200,000 กว่าๆแล้วกันนะครับเอาง่าย วันนี้นะครับผมผ่านมาหลายปีแต่นะครับต้องบอกว่าเทคโนโลยีที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับยังอยู่ครบหมดใช้ได้ทุกฟังก์ชันอย่างนี้ดีกว่านะครับและไม่เคยติดแก๊สด้วยสีขาวมุกด้วยนะครับคันนี้นะ คันนี้ผมให้ราคาพิเศษเลยนะครับพอๆกับรถเก๋งเล็กเลยแล้วกัน 339,000 บาท 339,000 บาทสำหรับ TOYOTA Camry 2.4V คันนี้ไม่ติดแก๊สหายากมากนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับผมฝากเบอร์โทรไว้หน่อยใครอยากได้คันนี้ด่วนเลยนะฮะด่วนต้องบอกว่าด่วนเพราะอะไรผมบอกเลยราคาแค่ 300,000 กว่าบาทเนี่ยคนหาปกติหา Vios หาซิตี้หารถเก๋งเล็กกันแล้วนะครับแต่ทุกวันนี้ไม่ใช่ทุกวันนี้วันนี้แล้วกันวันนี้ผมให้คันนี้ 339,000 บาท ไม่มีอีกแล้วครับผมถ้าสภาพขนาดนี้นะที่อื่นอาจจะมีถูกกว่านี้ก็มีนะแต่ผมบอกว่าสีขาวไม่ติดแก๊สคันนี้ผมกล้าท้าได้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับฝากเบอร์โทรไว้หน่อย 090-521-4444 090-521-4444 เบอร์นี้ผมใช้เป็นเบอร์ ไลน์ด้วยนะครับเป็น ID ไลน์สามารถที่จะค้นหาแล้วก็สอบถามกันเข้ามานะครับอยากจัดไฟแนนซ์หรือว่าอยากซื้อสดซื้อยังไงก็ว่ากันมาอีกทีนึงเดี๋ยวผม แนะนำให้อีกทีหนึ่งนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับตอนนี้ ช่อง YouTube เรานะครับกำลังขยับไปที่แสน sub แล้วนะครับผมฝากหน่อยฝากกดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับกดแชร์ให้หน่อยให้เพื่อนๆเรานะครับได้รับชมแล้วก็ได้มีสิทธิ์ได้ดูนะครับได้ดูก่อนมีสิทธิ์ก่อนเห็นก่อนมีสิทธิ์ก่อนอย่างนี้ดีกว่านะครับได้ดูก่อนแล้วก็ได้เลือกรถสวยๆก่อนนะครับผมฝากแชร์ให้ด้วยนะครับให้ถึง 100,000 sub ในเร็ววันนะครับไปแล้วนะครับมีรถอะไรที่น่าสนใจผมพามาชมอีกทีหนึ่งวันนี้สวัสดีครับ